เอากราบสวัสดีครับเร็ว มื้อนี้ลูกครัวอีสานนำโชค มายังครับ เร็วๆเร็วๆมาเห็นหยัง
มาหน้าครับ เล่น
มาผายเขาครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาแล้วครับลูกครัวอีสานนำโชคครับมาผายเขาอยู่หน้าครับ ก็เลยหาจัดเมนูไหลๆครับไปติดตามกันครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง เพิ่นปั้นหน้าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตาเจ้าของดู
ไม่ยังก็อยู่กับตาผมเนี่ย
อ่านี่แหละครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งป้ายครับ
ป้ายังไงค่ะ
ป้ายรีสอร์ท
นั่นเหรอ
นี่ครับ ไร่สมบัติตระกูลใจนะครับก็มาไร่สมบัติก็คือยายทวดครับ ยายทวดดีเลยครับเรา นี่แหละหน้าเราเลยเอาเป็นซื้อเล่าแล้วก็ ตระกูลใจนะครับนามสกุล เอาพี่น้องต้อนรับ เนี่ยนะ ยินดีต้อนรับเสมอครับ จากไร่สมบัติตระกูลใจนะครับนี่ตรง ไม่พยุงครับพยุงหมดเลยนี่นี่ ปูนพยุงแมนเมื่อครับ มาตั้งแต่ยายทวดแล้วครับยายทวดเราปลูกไว้ ครับ เราก็เคยบอกไว้ผมท่านอยู่ ผมอยู่ปหกละเราเสียไป เราบอกไว้ว่ากูปลูกไว้หมดละซุ่มปุ่นดอกขาวๆพยุงหมดละครับ อันนี้ต้นขามหวานนะครับเราปลูกไว้ ต้นแต่นี่ผมเกิดมาผมก็เห็นโหลดนี่ครับพี่น้อง อันนี้บ้านดินนะครับบ้านดินบ้านดินย่ำหนาหนาวนี่มานอนเนี่ยโอ้ยอุ่น นอนหลับสบายครับ นี่ก็บ้านหลังแม่อีพ่อเราเฮ็ดขึ้นพี่หลังเก่า หลังเก่า ต้นคูนปลูกไว้ตอน มาขึ้นเฮียนหลังนี้แหละครับมัน ก็เลยมัน ใหญ่แล้วหลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว ครับก็เลยกลายเป็นตะกี้เป็นห่านสูงเลยครับบางเนี่ยก็เลยเฮ็ดเป็นโรงสีหน่อย นี่ครับ นี่โกบะคออันนี้โกบะกวาก โกบะกวากสมแซ่บครับนี่มีสองต้น อันนี้ต้นนั้น อิหยังก็ ต้นบักข้อ แตะเกาต้นแม่มันสิอยู่เงาอันต้นสำชานะครับต้นสำชานี่ตะกี้ต้นน้อยๆนะครับแต่ว่าหม่องต้นสำชานี่เป็นกอไผ่ กอไผ่กอไผ่บ้านนะครับพี่น้อง ต้นมะเกียอยู่นำครับ มีแต่หวานมีแต่ยาครับอยู่นี่ อันนั้นก็ต้นนั้น อันเอียงก็เขาเอิ้นต้นฝางแดงครับนี่ต้มใช้น้ำมันอยู่ออกแดงๆต้นฝางแดงมีหลายครับนู่นครับ เอามาเบิ่งครับพี่น้อง นี่ ปูนเพิ่นกำลังปั่นอยู่ครับแต่ก็สิบ่ย่างไปฮอดดอกไกลต้นมะกอกไปถ้าอยู่ถ้ากินก็มะกอกแซ่บครับบักต้นต้นแม่มันสิอยู่ต้นพุ่นครับ อันนี้ลูกมันดอก นี่ ก็ ขั้นแดนกับของอาวกันนี่ครับขั้นแดนขั้นแดนไปพุ่นครับ นี่ครับนี่ขั้นแดนของเพิ่น จ่ายไผจ่ายมันเนาะครับพี่น้อง โอ้ตะกี้พ่นหนูอยู่นี่แม่นหมดครับตะกี้มองมันพ่นนี่ก็ เป็นสางแซงครับสางแซงสางปลาไหลสางเอี้ยน นี่พอแล้วเลยถมถมเฮ็ดเป็นไฮ่ หน้าแบ่งเป็นไฮ่เดียว นะครับ พูดละ ขึ้นไปนี่ครับนั่นปั๊มมันยังไงปตทครับปตทนี่อยู่ใกล้ๆครับ นั่นรถแล่นอยู่หัน ติดทางครับแต่ว่ามัน ติดทางติดทีเพิ่นไปให้หน้าให้เดียวถามซื้อเพิ่นเพิ่นบ่ขายครับพี่น้อง พ่อได้ไปไปเที่ยวสอดนะแต่ว่าเพิ่นบ่ขายก็บ่เป็นหยังครับ อยู่ไปซื้อมือผมนี่ก็เป็นบิ๊กมอครับหลังบิ๊กมอ อันนี้ก็ หลังอันพอกำนันสามมิตรนะครับ ต้นเต็นรถ มานี่ก็รีสอร์ทคำลุงครับของพี่ตาวพี่ตา อันนี้ก็ มาเรื่อยๆอ๋อ กะ ขันผู้ใดอยากมาเล่นมาหัวเสาร์อาทิตย์ครับมาหลังกำนันสามมิตรครับขี่มาจะพอสามแยกเลี้ยวซ้ายมาเลยครับ ไร่สมบัติตระกูลใจครับผมเอา ไปเอาไปเฮ็ดกับเขาครับพี่น้องบัดนี้ อันนี้ก็เฒ่าแม่ครับ มีสีครับมีสีครับมีสี เราบ่มักบักหมี่นะครับเย้าบักหมี่มาตอนเรานะครับ ชมหนาแน่ชมหนาแน่ เอาแต่บักโม่คิด
มักบักมี่
เอกได้ยินบ่แม่ว่าเรามักแต่บักโม่ เอาพี่น้องที่เด็ดลืมบอกครับ ผมสี่ไปเบิ่งเบิ่งนิ้วผมเด้อ ได้ปะ นั่นครับเห็นว่าโอ้มันย้อนแสงครับเออเห็นแล้วนี่นี่นี่
น้ำมาให้แน่
อยู่ปลายนิ้วผมห้างตอครับพี่น้อง
ท่านตรงนี้แล้วพอผมใส่น้ำตรงนี้เสร็จ
ห้างตอเดี๋ยวซูม ซูมไปเบิ่ง
เดี๋ยวผมกระถมดินลง
นี่
พ่
โอ้มันมืดครับพี่น้อง
อย่า
ห้างตอครับมาอยู่มาอาศัยเพิ่นเคยมาอยู่แล้ว
สามารถ ใส่นี่
เที่ยหนึ่งอยู่กับไผ่ครับพี่น้องกำลังห้างใหญ่ครับ นี่แม่มาเบิ่งจ่อๆเพิ่น
มันเบิ่งบ่เห็น
นี่ครับ เอาครับพี่น้อง นี่ที่เด็ดของเราว้ายขาแล้ว เฮ้ยกำลังไต่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เฮ้ย เอาเดี๋ยวผมตั้งหลักก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งหลักก่อนครับ เอานี่แหละครับพี่น้องผมบอกเลย เป็นผลดีสำหรับคนที่ว่าชอบกัญชานะครับ ที่ว่าเพิ่นปลดล็อกให้นะครับแต่ว่าซุ่มพวกอยาก ล่องอยาก ลิ้มอยากลดสูบ ใส่บ้องนะครับ มันเกินปริมาณครับแต่ขนาด หมู่ผมมันสูบมายี่สิบกว่าปีมันยังเมาเลยครับนับประสายังเจ้าเงยช็อกตายตัวผมเห็นในข่าวนะ อันนี้เขาใส่ต้มไก่ต้มกานะครับบ่แม่นว่าให้สูบสูบก็สูบพันล่ำอย่าไปสูบใส่บ้องครับกันบ่เซียนจริง เอาแนะนำนะครับพี่น้อง นี่ใส่ไป นี่มันเป็นยา ขนาดแท้ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอียนลงครับพี่น้อง ภาพอาจจะน่ากลัวแน่เดี๋ยวผมก็จะบ่ถ่ายนะครับ ครับพี่น้องลงหม้อแล้ว เอียนโอ้โอ้ สุดยอดครับ ต้มเปรตปลาไหลครับทานก็ใส่แล้วรอเดือดครับพี่น้อง รอเปื่อยกำลังผุ กำลังผุเปื่อย เถ่าเมียกำลังซวยตำบักหุ่งครับพี่น้อง เอาฝาหม้อปิดโอ้ไก่อยากอยากกินต้มไก่ ไก่ไหลครับ กำลังซวยครับ
มันยัง ย่าง
นี่ครับเมนูอีกอันหนึ่ง เดี๋ยว เสียแล้วแล้ว โอ้แต่ว่าไก่หยาบอยู่ดิ ลาบอยู่ จังค่อยว่ากันครับพี่น้อง ครับพี่น้องวันนี้ตัดข้าวด้วยใบผักแพรวนะครับ แต่กันเฮาบ่มีใบผักแพรวเฮาก็ผักอีตูไทยโพ่นนะครับผักอีตูไทยโพ่นบ่ใส่ครับเฮามีผักแพรวมันจะตัดข้าวได้ดีนะครับ ใส่ลงไป เชียด หอมครับบัดนี้ สดเข้าไปข้าวเอ้ยบ่มีข้าวครับหอมผักแพรวครับ ร้อยเปื่อยครับ ตักน้ำข้าวออกเรื่อยๆนะครับน้ำที่มันเป็นฟอดขาวๆนี่อันนี้คือตักน้ำข้าวบอกแม่นางธรณีเด้อสาดไป น้ำห้อนเด้อวางเลยครับ ไก่อย่าถึกลาบครับมันกระตาก ไก่ไต่น้ำอีกครับ มันมากแล้วครับ ต่อใช่หวยที่ นี่ครับพี่น้อง เอา
เราก็สิบ่ให้ฟังก็ซื้อเราให้กิน แม่พะนาวาอยากอีหงหมดนี่พะนาวา
เบิ่งเสียอามแล้วครับโอ้ หัวเริ่มลานแล้วเราบ่ทันได้มีเมียนะหาเมียให้เราเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย
บ้านนี้ลูกก็บ่ได้
อันนี้ทวดครับทวดผู้ทวด
เจ้าเฮ็ดหยังล่ะคันอยากมึงซื้อให้กินว่าซั่นดอก อย่าว่าบ่อยากมึงอยากหยังว่าซั่นดอก
บางหนึ่ง บางหนึ่งอันนี้ยายเกียข่อยกินข้าวดูมาให้แต่มัน
อืม
พอให้มันแล้วบัดนี้มันเป็นยังไงเหล่ามันกินเมา ถ้าพุ่นมามันเนี่ยมันฮอกก็สิมาหัดกิน
ข่อยหยิบเสียข่อยหยิบเสียมาข่อยมาให้มันข่อยเมามา
บ่ได้บ่ได้ให้เด้ลุงซื้อให้กินมันว่าอยากหงคือแม่ซื้อให้กินบ่ได้ว่า
ปีใหม่นี่
บาดนี้เมื่อนั้นโอ้แม่ว่าอีหงเจ้าขาข่อยคักเพิ่นว่าลูกบ่
สัมมนาของผู้เฒ่าครับพี่น้อง
บางนั้นท่านได้มาจากบ้านเมียไปล่ะ
โอ้
น้ำคู่ไง
เอาครับพี่น้อง ฝากติดตามด้วยนะครับ ลูกครัวอีสานนำโชคครับพ่อละครับ มันเดี๋ยว
เป็นไห้จอยแกก็พอดีก็
สิได้ใส่โทรศัพท์นะครับบ่เดี๋ยวสิได้ซื้อกล้องอยู่ครับ
ลำบาก
เดี๋ยวเสียเพิ่นสิซื้อให้นะครับ
ปีหน้าก็
เดี๋ยวเพิ่นสิถ่ายทำ
มันทอกันเลย
ไปน้ำกันครับ
ทอกันเลยอย่าลำเอียงเด้อ
เดี๋ยว บอสใหญ่ครับบอสใหญ่
อย่าลำ
อันนี้คนถ่ายครับ
จังซี่
แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ผู้หนึงเลี้ยงแม่ข้างทั้ง
เดี๋ยวบอสใหญ่พาพาทำครับ พี่น้องสวัสดีครับ